Three, two, one.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel น้ำหนึ่งสตอรี่นะคะ วันนี้ทุกคนเราเราออเดอร์ลูกชิ้นยืนกินจากบุรีรัมย์นะคะ
ที่วันนั้นเราดูรายการวูดดี้เนาะแล้วคราวนี้ได้สัมภาษณ์น้อง Lisa แล้วเออน้อง Lisa บอกว่าชอบลูกชิ้นยืนกินนะคะ พี่ๆก็เลยไปตามรอย Lisa บ้างเลยค่ะ คือที่ทำงานน้องที่ทำงานกลับบ้านที่บุรีรัมย์นะคะ เราก็เลยฝากซื้อค่ะทุกคน
เราได้แพ็คนี้นะคะก็คือเราสั่งน้องนะคะ แพ็คนี้แล้วก็มีน้ำจิ้มมาให้นะคะ น้ำจิ้มแล้วก็มีแตงกวามาให้สองลูกนะคะ
น้องที่ทำงานก็ได้ทอดมาให้ชิมนะคะ ก็คือมีลูกชิ้นมีแตงกวาแล้วก็มีเอ่อน้ำจิ้มนะคะ แต่รู้สึกว่าน้ำจิ้มจะเผ็ดมากๆเลยทุกคน
คือกินเข้าไปแล้วมันแบบมันเป็นน้ำพริกเผาเนาะมันมีกลิ่นของน้ำพริกเผาใช่ไหม แล้วก็เนื้อลูกชิ้นนุ่มมากเลยนะคะ ทุกคนอร่อยมากเลยนะคะ เราสั่งมาเราออเดอร์มาแพ็คหนึ่งนะคะ แล้วก็อันนี้น้องน้องน้องทอดมาให้กินนะคะ อร่อยมาก ว่าแล้วทำไม Lisa ติดใจนะ เพราะอร่อยอย่างนี้นี่เอง โอเคค่ะ รีวิวแค่นี้ขอกินก่อนละกันเพราะว่าน้ำลายไหลแล้วไม่ไหวแล้ว นี่นะคะทุกคนเราก็จิ้มนะคะ เราจิ้มเสร็จนะคะ แล้วเราก็หม่ำเลย เดี๋ยวนะคะ ขออ่ะทุกคนหม่ำหม่ำไปพร้อมกันว้าวไม่ต้องกดผิดต้องนี้ นะคะ ทุกคน นี่นะคะ ลูกชิ้นยืนกิน อ้ำเลยนะคะ ทุกคน อืม อืม เราบอกว่า สองมันเป็นลูกชิ้นลายไก่เหรอ ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นหมูนะคะ อันนี้อีกอันหนึ่งอันนี้คือทอดนานๆแล้วมันก็จะกรอบ นะคะ อันนี้ทอดนานๆจะกรอบก็ชิม อืม อร่อย อร่อยค่ะทุกคน อย่าลืมไปชิมกันนะคะ โอเคค่ะ แต่จะบอกว่าน้ำน้ำจิ้มเผ็ดมาก โอ้ เผ็ดมาก อ๋อเขาบอกว่าเราแก่แล้วพี่จะกินแล้วเหงื่อออกชิมนะ อ่ะของน้องฟ้าเดี๋ยวดูเราดูน้องฟ้ารีวิวนะคะ ว่าอร่อยขนาดไหน เป็นไงคะ เป็นไงคะครูฟ้าครูฟ้าหน้าแดงเลยคิดดูค่ะเผ็ดขนาดไหนนะคะ ทุกคน โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ